เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่บ่รับเรื่องเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะใครแต่แนวนั้นพี่น้องเอ้ยสั้นน่ะพอแห้งเสียเปรียบเรียบหน้าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะมาปีนความแบบนี้นี่โอ้บ่ได้เด้อันตรายเด้สาวรจนาเอ้ยเรื่องราวมันข่อยพาเจ้าไปหาฮอดเจ้าหน้าที่ระดับนายพันพี่น้องเลยเนาะวานนี่เขาไปนั่งอย่าเข้ามาอย่าดื้อเด้อเพิ่นเข้าไปนั่งอยู่ในห้องในอย่างใดเพิ่นนั่งลมนำแต่ว่ากลับเมื่อก็ดีอ่ะก็เจ้าก็กลับเมื่อล้มกันกับในบอกในบ้านอย่างก็ว่ากันไปเฮาก็ซอยดีแหละคำว่าคืนดีกันก็ตั้งมุกตั้งใจอ่าตั้งมุกตั้งใจอ่าทำงาน
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็พอสิเข้าใจเรื่องราวที่สาวรจนาเราได้ตัดสินใจแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็
ตู้คำปันสุขคนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมท้องทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ ไม่เคยสิ้นแสง ยังคงแกร่ง
กราบทักทายสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเนาะเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขนะครับเนาะเอาพี่น้องเอ้ยก็เข้าสู่อ่าเวียกงานคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เนาะมานั่งเว้านั่งคุยกัน เรื่องเก่าเรื่องเดิมพี่น้องที่เฮาติดตามและรุ่นให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเนาะและมาถึงจุดนี้พี่น้องก็ได้เห็นทางตู้ซิดหรือว่าทีมงานเพิ่นได้เอาลงคลิปแล้วเนาะการลงเพิ่นลงได้หนึ่งชั่วโมงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทุกคำเพิ่งตื่นเพิ่งเห็นเวียกแล้วเราก็ตื่นลงแต่กดห้องซักเสื้อผงเสื้อผ้าแหละหยุดมือหนึ่งวันอาทิตย์มื้อนี้เนาะก็คือเห็นตู้ซิดเอาลงวันนี้พี่น้องเอ้ยนะครับนะคือสาวรจนานี่ว่าเพิ่นมาหาอ่าตู้ซิดมาหาสาวรจนาอยู่ห้องห้องเช่าหั่นแหละเนาะว่าสาวรจนาได้เปลี่ยนคำเว้าแล้วได้เปลี่ยนคำพูดอ่าพี่น้องเปลี่ยนคำพูดแนวใดตู้คำก็ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งอ่าข้อมูลเท็จจริงเนาะแต่ตู้คำสันนิษฐานคิดว่ากับคำพูดนี่คือเราอาจสินอนคิดแล้วพี่น้องสาวรจนาเราอาจสินอนคิดแล้วเออเนาะแล้วคิดถึงคนรอบข้างแล้วก็ทั้งทีมงานปันสุขนำนี่แหละเนาะว่าอาจสิแบบว่าเออเป็นพอเฮาอ่าลำบากพอเฮาเนาะมาต้องรบกวนทางทีมงานต้องหาข้าวหาน้ำมาให้กินต้องจ่ายค่าห้องค่าหยังเราอาจจะคิดไปทางนี้ก็มีพี่น้องและเราคิดใส่ที่ว่าตู้ซิดว่าเมื่อวานนี้ที่ว่ามันต้องใส่เงินดักหาหกหมื่นซึ่งเราคิดเลยว่าขนาดข้าวสิกินนี่ก็ยังบ่มีแล้ว เราอาจจะคิดในข้อนี้นำเนาะว่าโอ้ยคงสิเป็นไปบ่ได้ ข่อยคงสิบ่ได้เมื่อบ้านเมื่อเมืองข่อยแล้วอันนี้คือเราคิดเรานอนคิดเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ เราก็เลย ตัดสินใจเนาะโทรคุยกันไกลเกลี่ยและทางญาติสามีหรือว่าทางพี่น้องทางผัวนะก็ได้โทรมาคุยกับเราหรือว่าอ่า ปรับความเข้าใจกันแหละเนาะก็ ให้อ่าถึงให้ต้องกันเนาะบ่ให้ผิดให้ให้กันและก็ตักเตือน และ จะฝากบอกทีมงานนำเนาะแล้วก็ หรือว่า ว่ากันใหม่แหละเนาะเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวทีมงานเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะให้ทีมงานน่ะ ไปบอกทางอ่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนในหมู่บ้านนั้น ซอยเราแน่ให้เบิ่งเราแน่ อ่าถ้าว่าผู้ลูกผัวเราตีก็ให้บอกให้ห้ามแน่เราก็เป็นคนต่างถิ่นหรือว่าคนอ่าต่างด้าวเนาะที่ว่าหลบหนีออกมาอยู่กับผัวตั้งแต่โดนพี่น้องแล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์มาเนาะว่าคนไทยอีหลีบ่ คนไทยอีหลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องบัตรประชาชนเราก็มีเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนไทยแน่นอนแต่เป็นหยังคือสำเนียงคือบ่ได้ สำเนียงบ่ได้แนวใดพี่น้อง เขาไปอยู่ไสหลายปีเนาะ สำเนียงเขาต้องเปลี่ยน ตื่นเช้ามาเจ้าเว้าแต่คำเก่าคำเดิมและเว้าแต่ภาษานี่ จนฮอดสิบกว่าปียี่สิบปี สำเนียงเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คือตู้คำนี่ไปลงไปอยู่ใต้เห็นบ่ตอนนั้นตู้คำเข้าไปเรียนเนาะตู้คำเข้าโรงเรียนอยู่พี่แหละพี่น้องเรียนอยู่ไทย อ่าตอนแรกเข้าไปโรงเรียนกับอิสลามเนาะ มีตู้คำคนเดียวศาสนาศาสนาพุทธ เพิ่นก็เลยสอนบ่เป็น ซึ่งในหันก็ บ่มีคนถือศาสนาพุทธก็เลยบ่ฮู้มีตู้คำคนเดียวที่สอนศาสนาพุทธมันเลยสอนบ่ได้ก็เลยดึงตู้คำเข้าไปอ่า อยู่ในกลุ่มอ่าศาสนา อิสลามเนาะ นะอิสลามพี่น้องที่เอามุสลิมนะที่ว่าเอาแพะคนหัวแล้วก็ขออนุญาตนำเนาะพี่น้องผู้ใดที่ว่าเป็นผู้ชายก็ไปไปตัดไข่อย่างอย่างประมาณนี้นะเพิ่นบอกนะพี่น้อง ตู้คำก็เลยเข้าศึกษาก็ได้ทำได้เรียนนำได้พี่น้องศาสนานี้เนาะ เพราะว่าหยังเพราะมีตู้คำผู้เดียวก็เลยได้เข้าไปอยู่ในหมู่เนาะนี่คือตู้คำ บอกให้ฟังพี่น้องเนาะประสบการณ์ที่ตู้คำเคยเรียนเคยเจอมาตั้งแต่ เรียนอยู่ใต้เนาะ นั่นแหละพี่น้อง กะข้อมูลสิเป็นจังใดเนาะเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าคือเก่าคือเดิมตู้คำสิพาไปชมไปเบิ่งคลิปของทีมงานและเบิ่งรายละเอียดข้อมูลเนาะคนที่ติดตามตู้คำอยู่และให้กำลังใจตู้คำอยู่และกดติดตามตู้คำกดไลค์กดแชร์และกดเบิ่งโฆษณาให้ตู้คำขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะถ้าพร้อมแล้วไปไปโซนน้ำกันเลยพี่น้องครับ ว่าไว้ลิ้นพันกัน ก็ยังดีขึ้นแล้วล่ะวัดก็ได้เนาะไป
โอเคพี่น้อง
ลุยน้องตัดภาพมากันอยู่ในหน้าจอคลิปของ อ่าตู้สิทธิ์ปันสุขเนาะทีมงานปันสุขนั่นเองพี่น้อง ไปบ้านนี่มาเบิ่งข้อมูลเท็จจริงนำกันอ้าวเริ่มเปิดเลยพี่น้อง
ตัดสินใจ ถือว่าให้อภัยผัวคืนดี
แต่
อยากกลับเมื่อหาผัวบัดนี้สิกลับเมื่อหาผัว อ่าเรื่องที่อ้าย ช่วย เล่นหันเล่นนี่ที่พาเมื่อนี่ถือว่าให้ยกเลิก ให้พาเมื่อไทยนี่ถือว่าให้ยุติ การที่ทางนำกันในพี่น้องเลยเนาะ
เอา
พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้เนาะพี่น้อง สิประมาณ เกือบสิบเอ็ดโมงเนี่ยก็อยู่เที่ยงนะพี่น้องก็ยังอ่า อยู่กับสาวรจนา สาวไทยคือเก่าของเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะมาติดตามเนาะอย่างใกล้ชิดเพื่อด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนมนุษย์และก็ เป็นห่วงเป็นใยเพราะว่าเพิ่นเป็น ก็คือว่าคนไทยเนี่ยเนาะเสื้อเสื้อสายไทยแหละเพราะว่ามีบัตรประชาชนไทยเด้เนาะแต่ว่าพี่น้องตามหางเสียงเนาะบางคนก็ว่ายันบ่แม่นคนไทย แต่เบิ่งบัตรนี่ก็คือได้พี่น้องฮู้ก็แม่นได้เนาะ
บัตรประชาชนไทยแม่นบ่ตู้
บางทีเนาะสบายดีเนาะน้องผัดชัยนำ ก็อันนี้นะ อันนี้ตุชิตขอขอเว้นวรรคตัว มันเป็นภาษาไทยแล้วก็รูปลาวแน่แล้วก็วันเดือนปีเกิดจังหวัดมันยังมีครบแต่สิเป็นบัตรจริงหรือว่าบัตรปลอมเขาก็บ่ฮู้เรื่องนะ
และมีพี่น้องอยู่ไทย
อ่า มีพี่น้องอยู่ไทยอีหลีโทรหากับติดต่อกันก็ได้อีหลีพี่น้องเลยเนาะตามความเป็นจริงอีหลีตามที่ว่าเพิ่นบอกมาพี่น้องเลยเนาะ ก็เลยอยากซอยอยากให้เพิ่นนี่กลับไปเหยียบโอ้ย บัดผัวง้อบัดทางย่าง้อบัด ออมแอมน้ำกันคือเก่าอีกเลยกัน มาโหเราเนี่ยเจ้าบ้านนี่
แล้วหน่อย ข้ามสมมุติข้ามไปแต่เล่าก็คันผัวแล้วโทรง้ออีกมันเป็นน้ำซุ่มนั่นแล้วส่งเฮามาสิว่าซะอีก
ว่าอีก
เออผิดอีกแล้ว
ปีนี้เขา
โอ้ตายแล้วมัน
อันนี้แล้วเพิ่นว่า
ล่อนเนาะ
เพิ่นว่าผัวเมียผิดกันในจะเข้าไปช่อเพิ่นว่า
แม่น
เนาะ
สอบบ่ได้แล้วตอนนี้ปวดหัว
ปวดหัวแห้งแล้วพี่น้อง บัดว่าวานชื่อนี่บัดตายเท่าไหร่กับบ่เมื่อ ให้เฮาเมื่อให้เฮาตายดีกว่าเพราะว่า
คือยังอยู่แบบมาเห็นเนาะ
เป็นอะไรบาทนี่พี่น้อง
เอามีแต่ว่าเขาไปลุยรถถามถามความจริงรถว่า อันทางยามียังโทรมานะว่าว่าใดแน่แบบ เปิดเราน่ะตัดสินใจขึ้นหาผัวบ่หรือว่าจังไดมีแต่ว่ายิงตรงรถ เอฟ ซี จังสิได้เข้าใจ ถ้าสมมติว่าเราคืนแล้วก็แม่นให้
แม่น
เอฟ ซี พิจารณาว่าสิให้ต่อหรือบ่ต่อ บัดนี้เคสนี่เพราะเริ่มกินอาหารมาเบิดเลยได้นี่
ต้องความหมายความหมายขยายต่อ
เอ้าผัวเมียผิดกันก่อนผัวเมีย
เอาดีกันหมดเท่านั้น
เริ่มกินอาหารมาบ่เลยดิ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ความหมายคือเริ่มเขาเริ่มโง่แล้วเลยดิ
แม่เริ่มเป็นคนโง่เด็ บัดความเขาผิดกันนะซุมเฮาเป็นคน
เล่นเข้าไปช่วย
คนดีได้ซุมเฮาเนาะ
อ่า
เพราะเขาถือกันบัดซุมเฮาที่เป็นคนผิดแล้วบัด
ไปไปเห็นให้ครอบครัวเขาผิดกัน
แม่นแตกแง่ว่า
อืม แบบนั้นอันนี้เนาะ
นั่น เริ่มเริ่มเป็นคนผิดว่าซั่นซะ
อื
คันสิซอยข้ามแต่ รจนา จันรับปิ้นคำเว้าไปมา กะล่อนซะเป็นคนกะล่อน
เนาะเอาเพิ่งจะเข้าไป ถามจากปากเราสากลสบายนี่เนาะสบายดีเด้อทุกคนอยู่กันสามคนบ่เวียงไปใช้มือนี่
คือว่า
ไปเต้นลำวง
หาผู้สาวสำนอง
เราก็กิฟอยู่ได้ดิ
แล้วเรา ดองลานเล้าเราว่าเนาะเราชวนอยู่แต่ว่ามันก็หลายเวียก เนาะ
ครับเราอ่ะขอถามเราคือนานมาใช้โอ้สาวร้ายเราอ่ะ
ธรรมดาเนี่ยงานดอกเนาะก็มีผู้สาวแหละ
ผู้สาวเนาะอ่ะ
ยังว่าสิไปหาผู้สาวน้อยบ่จังน้อย
โมจะน้อยได้พี่น้องไปคือกันไปดองไปดองผู้สาวร้ายกันนี่กะ
ให้แม่บ้านไปนำอยู่บ่
เอาลูกอยู่เพื่อน ไปก็โอ้ยไปไหนเวลาชั่วโมงเดียวนึงไปกะ
ชั่วโมงเดียว
โอ้ยสิท่านเต้น กับ
ยังบ่ได้เบิดพอบอกจัง
โอ้ยยังสิท่านเต้นกับผู้สาวน้อยบ่ได้ท่านเต้นดอกพี่น้องเลยเนาะเอาไปก่อนเด้อก่อนเด้อเอาไปหาเพิ่นก่อนผู้เด็กน้อยกับป้าจะแชร์อยู่เนาะ พี่น้องเลย ไป เอาน้องเด้อเห็นบ่เอาน้องอยู่นี่เด้อ โอ้ยพี่น้องเลยเนาะ เหงามืดพี่น้องเลย อ่ะขออนุญาตนั่งอยู่เทิงเด้อ อ่ะเน็บได้บ่ สบายดีเพื่อนแน่พี่น้องแน่ สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องสุขุสุคน โอ้ <coughs> อ้าวสบายดีชาวโรจนะกินข้าวแล้วบ่ข้าวกินน้ำ
แล้วอ่ะ
ทีมงานซื้อมาเอามาให้เรียบร้อยเนาะ อาบน้ำอาบในอยู่บ่
อาบ
อาบให้ลูกให้เต้าหน่อยเด้อ อ่าอย่าไปเฮ็ดอ่าอัน อันนั้นหลายได้เฮ้ยมุมเมาหลายได้ อ่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรสาวรจนาทั้ง อาจะเข้ามาได้แก้เชื่อนะ นุ่งเชื่อไหม
ใช่ละ
อุ้ยเนาะเล็กน้อยนี่พี่น้องเอ้ยพอดีนั่น
มาไม่ใช่มา
ไปอยู่ไปอยู่ลิ้นอยู่นอกถ่าเด้อ
ไปถือไปเลยน้
ไปลิ้นอยู่นอกถ่าไป
ำใช่ค่ะแม่ นี่นะ
พอดีโซ่เนาะเล็กน้อยก็ได้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ทาง ผัวกับย่าโทรมาอยู่บ่
โทรอยู่
เป็นไงเอาว่าสุภาพว่าความจริง
เป็นอะไรเราบอกให้เมื่อวะเรายอมรับผิดหมดแล้วอ่ะ
ยอมมาผิดเบิด
แม่น
ผัวเจ้านั่นบ่
แม่
ให้เจ้าสิตัดสินใจนะได้บัดนี่ ถามความตัดสินใจของเจ้า
กลับไปอยู่น้ำพัวนั่นแหละว่าพาพัวทำงานไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่น
ตัดสินใจ ถือว่าให้อภัยผัวคืนดี
แม่น
อยากกลับเมื่อหาผัวบัดนี้สิกลับเมื่อหาผัว
แม่น
อ่าเรื่องที่อ้าย ช่วย เล่นหันเล่นนี่ที่พาเมื่อนี่ถือว่าให้ยกเลิก ให้พาเมื่อไทยนี่ถือว่าให้ยุติ การที่พังน้ำกันในพี่น้องเลยเนาะการที่ทีมงานและกะ อ่าตุชิต สิพาไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจจะลบเข้าไปลบเข้ามาที่เฮ้ยหมอนี่เอาไปอยู่นอกไป
นั่น
แก้เชื่ออยู่ไป เนาะพี่น้องเนาะเบิกอ่า อัดตู้ไว้ก่อน เล็กน้อยกะ ลบไปลบมาอยู่เนาะ อ้าวมืดบ่พี่น้องเบิกอันดึงดึงผ้ากางออกแจ้งแจ้ง อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อบัดนี้นี่ เจ้าให้ยกเลิกเบิด ในการที่พาไปหาตำรวจเจ้าหน้าที่มาอย่างแบบ เจ้าสิกลับมือหาผัวเจ้า
แม่น
สิเมื่ออยู่นำกันคือเก่าบัดนี้
ไปเฮ็ดงานนี่แหละ
สิไปเฮ็ดงานอยู่อยู่ไส
อยู่ทางไทยไปแล้ว
อยู่ข้างไทย
แม่
ลูกเต้าได้เอาไปนำเบิดบ่
ลูกเต้าก็แม่ย่ารับเลี้ยงได้ชามคนเหรอ
แม่ย่ารับเลี้ยงให้สามคน
ผู้น้อยนี่ยังบ่อดนมนะนะ
ผู้น้อยนี่สิได้เอาไปนำ
แม่
คือความหมายนี่ เจ้าสิไปทำงานแล้วก็ อนาคตก็ยังยังสิกลับมาเล่าอีกคือเก่า
บ่เลยถ้าเกิดมีเงินมีคำก็มาเอาลูกเมื่อ
ถ้าเกิดมีเงินมีคำ สิกลับมาเอาลูก
แม่
แล้วก็ ไปอยู่พุ่นน้ำ
แม่
ปวดหัวเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ วานชื่อนี่คือว่า แม่ใดก็บ่ยอมกลับเมื่อหาผัว
เราโทรมายอมนี่แหละ
ตายก็ยอมเพราะว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่คือ อนาคตมันสิบ่มันสิบ่ตีอีกบ่เลย ถ้ามันตีอีกเด้ซะ
บ้านเฮ็ดใบข้างแน่แหละใบรับรองข้างแน่แหละ
กามีแต่แบบนี้เลยพี่น้องถ้าความต้องการเราเป็นแบบนี้แต่แม่นทาง ตุชิตเองเนาะพี่น้องเนาะทางตุชิตนี่ก็ ยอมรับความตัดสินใจของเราพี่น้องเอ้ยเนาะอะไรก็ สิไปส่งส่งเราอยู่รถโดยสาร ให้เราขี่รถขึ้นเมื่อกับลูกเราเพราะว่า เรามากะเรามาเองเราได้พี่น้องเอ๋ยเนาะอย่าเป็นโทษ อ่ามีแต่สิจ้างค่ารถค่าล่างอะไรให้ อ่า ให้เราขึ้นเมื่อกับลูกเรา เมื่อกับผัวได้สิเว้าความกันบ่ เว้าความกันแล้วได้สิไปไทยบ่
แม่นะ
แสดงว่า สาวรจนานี่กะ ใจบ่เด็ดขาดพี่น้องเอ๋ยเนาะ ใจบ่เด็ดขาด บ่จำเนาะหรือว่าบ่จำหรือว่าบ่จื้อในสิ่งที่ผัวเราเฮ็ดใส่เราที่ผ่านมา อาจสิเราอาจสิฮักผัวเราได้ไปพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เราก็รับยอมเปลี่ยนหมดแล้ว
อ่า แต่จะเชื่อแล้วเราเฮ็ดมานี่หลายเทื่อแล้ว
ประมาณห้าหกเทื่อนี่นะ
บ่ห้ามดอกเนาะพี่น้องเราจะกลับไปหาผัวแล้วกันเดี๋ยวสิว่าอ่าเฮาเฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยก แต่ว่า สิ่งที่เฮาซอยมากัน มันแทบจะแบบว่าบ่มีความหมายเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผัวเราเปลี่ยนได้อหลีก็ดี
นะ
เนาะหวังว่า แต่มาบัดนี้มาขอความช่วยเหลืออีกบัดนี้สิบ่ได้กล้าช่วยเด้คันถือว่าผัวจะตีอีกบัดนี้ ก็บ่ได้กล้ายื่นมือเข้าไปช่วยอีกเด้เพราะว่าช่วยเจ้าบัด แล้วเจ้าผัดกลับไปหาเขาอีกคือเก่า กำลังดำเนินการพี่น้องเอ๋ยเนาะกำลังชอบหาทาง อ่าอยากให้เพิ่นกับ ลูกเต้าเพิ่นเมื่อคือเด็กน้อยกะ ถ้าว่าเขาเมื่อ ตอนนี้นี่ดีได้คันเขาได้เมื่อไทยอ่ะนะพี่น้องเพราะว่าอายุยังบ่ฮอดเก้าปีนี่แม่นแต่ละคนนี่คำว่าแม่เป็นคนไทยเนาะอาจสิได้มีงบเลี้ยงอีกได้พี่น้องเลยเนาะงบเงินคำเลี้ยงสาธุชิตได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็เป็นอาจจะมีหน่วยงานเลี้ยงดีกว่าเจ้าอีกแหละข้อยคิดว่านะพี่น้องเลยเนาะแล้วก็การศึกษาการทำเฮียนก็อาจจะดีกว่าอยู่พี่ฮะนะแต่ว่ามามือนี่ประชารจนาปีนแบบนี้บาทนี้พี่น้องเลยเนาะอ่าปีนมาแบบนี้เลยบาทนี้มีแต่เรื่องที่อยากให้ช่วยแต่บ่มีอย่างไรที่บาท
แม่นนะ
ไม่เป็นสิกลับเมื่อเฮือนหาผัว
เมื่อเฮือนแล้วก็เว้าความนำผัวแล้วก็พากันไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นแหละ
คือบ่ให้ผัวมาพี่แต่ก็ไปเลยจ้ะ
ไป
ได้อะไรก็จะกลับเมื่อก่อนเจ้ากะ
กลับเมื่อให้เขาเฮ็ดใบบันทึกใบหยังนี่แหละ
อืม
คันว่าไอว่าให้พวกมานี่ก็ดีคือกันไอเฮานี่แล้วต้องไปชงลูกก่อนแล้วไอ
และเบิ่งเด้อทำไมเจ้าไปไทยนี่พี่น้องเจ้าอยู่ฝั่งไทยนี่แม่เจ้าอ้ายเจ้านี่เพิ่นสิยอมรับบ่ผัวเจ้า
บ่ได้ยอม
อ่าเพิ่นก็ชังคือกันว่าง่ายๆซะพี่น้องเพิ่นก็บ่มักย้อนว่านิสัยกินยาสูบยามา
แม่
กินเหล้าแล้วก็ตีเมียนี่เพิ่นบ่ฮับอันนั้นว่าเมื่อแต่เจ้าน่ะ
เมื่ออยู่
เพิ่นฮับเอากับลูกเจ้าน่ะเพิ่นสิฮับเอาเฉพาะนางรจนานี่ก็แม่นความเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามันเท่าไรเทื่อแหละนะญาติเพิ่นกับเพิ่นเบื่อเนาะเพิ่นเมื่อยให้โอกาสญาติเพิ่นเบื่อญาติเพิ่นถือว่าเพิ่นก็เพิ่นชังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
ถ้าเกิดให้ผัวกลับมานี่แหละบ่มีเงินค่ารถนี่แหละ
ไอ้ผัวมานี่บ่มีเงินค่ารถ
แม่
บ่มีค่ารถมานี่นะบ่
แม่น
ผัวนะ
บ่มีค่ารถไปนำแน่
บ่มีค่ารถไปไทย
เฮาก็ไปนี่ก็ยากอีกข้ามนี่
ผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยอยู่บ่บาทนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าที่แรกเพิ่นช่วยก็จะให้อันอ่าหนีวิทจากผัวหั่นเข้าใจแล้วความต้องการในใจอยากขอความช่วยเหลือของชาวรจนาบัดนี้นะคือความหมายว่าอยากขออ่าให้มีงบมีเงินนั่นแหละว่าง่ายค่ารถค่ากินสิไปไทยกับผัวไปหาเงิน
แม่น
ความหมายนั่นแต่เดี๋ยวนี้นั่นยังบ่มี แต่คันเฉพาะสาวรจนาพี่น้องปัจจุบันนี่เด้อจะสิสิแจ้งอันเฉพาะเจ้ากับลูกเจ้านี่ข่อยมีเงินเงินเสียให้นี่ค่ารถค่าล่างอะนะพี่น้องเนาะแต่ว่าแล้วแต่ให้สาวรจนาหาทางเมื่อนะข่อยมีเงินให้นะแต่ว่าคันว่ากับผัวแหละเดี๋ยวสิขอถามผู้ใหญ่ก่อนว่าเพิ่นสิให้บ่เงินคำมานะเนาะพี่น้องเนาะเด้อ
จูดรถจูดรถ
ลูกเพิ่นก็ซ้อซ้อพี่น้องเลยเนาะอืมและลูกนี่บ่อยากเอาเมื่อน้ำเบิดบอกคือบ่อยากเอาเมื่อน้ำเบิดเป็นหยัง
บ่อยากเอาเมื่อนำแหละอ้ายเพอแม่ย่าก็คิดฮอดอยู่
เด็กน้อยชอบพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าแล้วแต่สาวรจนาเพิ่นตัดสินใจเนาะพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวสิว่าอ่าเฮาทางทีมงานเฮาเฮ็ดให้อันนั้นแต่คือว่าแล้วบัดนี้คันเจ้าพิษเจ้าเทียงกันครับอันผัวเจ้าอีกนี่มันสิบ่มีคนช่วยเจ้าไดบัดนี้นะอันนี้นะขอยสิบอกให้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวเจ้าสิเสียโอกาสคือคือทำอิฐตอนที่บ่เวียงอยากช่วยเจ้าให้เจ้าได้เมื่อเจ้าก็ปฏิเสธตอนนั้นน่ะเจ้าบ่จื้อบ่ตอนนั้นเจ้าสิได้เมื่อแต่เจ้าก็ปฏิเสธเพิ่นเลยกันบัดยามอยากเมื่ออีกมันเลยมันโอกาสมันเสียเลยบัดนี้เจ้าตัดสินใจเองเจ้าเจ้าสิกลับไปหาเราคือเก่าความหมายเนี่ยได้กะยาบัดนี้ทนทุกข์ยากลำบากได้กะยาได้เจ้าหาเลี้ยงเราหาขอทานเลี้ยงเรากับเรื่องของเจ้าได้บัดนี้พี่น้องเลยเนาะก็มีแต่ว่าเดี๋ยวสิส่งเราขึ้นรถอ่าโดยสารเมื่อเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเราคนใดพี่น้องเฮือนผัวเราให้ชุเพิ่นเมื่อเคลียร์กันเฮาก็จะบ่ยุ่งเกี่ยวเนาะแต่ว่าเรื่องถ้าว่าเราสิเมื่อกลับไทยเมื่อไทยจังใดเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นอีกอันนั้นก็ได้พี่น้องเลยแต่ว่าผัวเพิ่นนี่มีพาสปอร์ตมีบัตรหยังข้างแน่ว่าบ่เวียงเฮ็ดให้ได้ตอนน่ะพี่น้องอืม ใครแต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่บ่รับเรื่องเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะใครแต่แนวนั้นพี่น้องเอ้ยสั้นน่ะพอแห้งเสียเปรียบเรียบหน้าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะมาปีนความแบบนี้นี่โอ้บ่ได้เด้อันตรายเด้สาวรจนาเอ้ยเรื่องราวมันก่อยพาเจ้าไปหาฮอดเจ้าหน้าที่ระดับนายพันพี่น้องเลยเนาะวานนี่เขาไปนั่งอย่าเข้ามาอย่าดื้อเด้อเพิ่นเข้าไปนั่งอยู่ในห้องในอย่างใดเพิ่นนั่งลมนำแต่ว่ากลับเมื่อก็ดีอ่ะก็เจ้าก็กลับเมื่อล้มกันกับในบอกในบ้านอย่างก็ว่ากันไปเฮาก็ช่วยดีแหละคำว่าคืนดีกันก็ตั้งมุกตั้งใจอ่าตั้งมุกตั้งใจอ่าทำงาน
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเฮาก็พอสิเข้าใจเรื่องราวที่สาวรจนาเราได้ตัดสินใจแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องตู้คำอ่าการที่ตู้คำมองแล้วก็ตู้คำเบิ่งนี่อันนี้คือตู้คำสันนิษฐานสันนิษฐานว่าในความคิดของตู้คำเนาะอ่าและตู้คำเดาอ่าเดาความคิดของสาวรจนาเราก็อาจจะมีอีกอย่างของเราสักอย่างแหละเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้คือเก่าทางตู้คำก็ติดตามคือเก่าเนาะถ้าตู้คำเมื่อบ้านเมื่อเมืองหรือตู้คำได้อยู่บ้านหรือว่าทางสาวรจนาเพิ่นยังบ่ได้ไปไสตู้คำก็สิติดตามและให้กำลังใจไปเยี่ยมไปยามอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำเลยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเห็นคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือเซขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ